สวัสดีครับผม
ตุ้ยนุ่นฝากลาเนาะเมื่อคืนนุ่นไปอเมริกาแล้วเมื่อ
ไปแล้ว
ตีหนึ่งครึ่ง
ไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี
เก้าเดือนจ้า พอดีอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ไงตุ้ยไม่มีงานให้ตามน้องก็เลยไม่ได้ล่ำลาตุ้ย ส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนขึ้นเครื่องบอกว่าฝากลา
เก้าเดือนเหรอเก้าเดือนทำอะไรอ่ะเรียนอะไรภาษา
เรียน ไม่เรียนเป็นเด็ก exchange อ่ะ
ฮะ
ก็เรียนจบปีสามปีนึงอะแล้วก็กลับมาเรียนปีสี่ที่นี่
ได้เลยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยผม เอาก่อนเลยครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
ลงรองเท้าคู่นี้
คู่นี้
เฮ้ยคู่นี้หล่อแล้ว
เป็น ทางการกึ่งลำลอง
ใช่ใช่
นี่มาร้องเพลงก็ใช่ว่าต้องมาใส่สแล็กไงบ้าวะ
เราจะ
มันไม่เข้ากับตุ้ยหรอกอย่างนี้แหละดี
ขอ adapt นิดนึง
ป้อมบอกว่ามากับผมแล้วตุ้ยหล่อไหมครับ คือพี่ก็เลยไม่รู้จะ
โอ้โห นี่ผมใส่ชุดดอบกับคุณหญิงนะ คุณหญิงสีทองใช่ไหมครับ คุณพี่สีทองผมมีเชือกรองเท้าของผมสีทองครับ เอาสิเอาสิเป็นไงเหมือนนัดกันมา ขอฟังก่อนสักรอบได้ไหม ขอฟังหมดแล้วครับ อ๋อ อ๋อ
ถ่ายคู่กันเลยค่ะ
ตุ้ยคุณตุ้ยถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ คนเปิดไม่อยู่เลยครับเพลง แต่ว่า สามารถเปิดเปิดให้ผมฟังเรื่อยๆ
ร้องสดเลย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ได้
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะกลาง ตอนนี้ว่างถ่ายรูปก่อน
นี่แฟนคลับป่ะแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ค่ะ มากเป็นโลโก้มากเลย
แล้วต้องบอกที่มาเลยนะ
ไม่ต่อจากหนูอะ ไม่ต่อจากหนู
ตรงกลางนี่เลยดิ เออตรงกลางนี่แหละ อย่างรอโอ้เหมือนฉาก
จริงเหรอเนี่ย
ยังหลอนอยู่
เดี๋ยวดูนะดูแสงก่อน
กลุ่ม คุณสุนีกลุ่มอะไรพวกเนี้ย
อย่าเพิ่งกลับนะยังติด
มัน wedding ไม่ได้พอแล้ว ถ่ายถูกที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างข้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกพี่ผมก็จะถ่ายรูปกับพี่หน่อยเนี่ย
เชิญครับผม
นักร้องเหมือนกัน
เชิญเลยครับ
นักร้องอินเตอร์
นะครับ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนอีกแล้วนะฮะ โทษครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออเดี๋ยวมาถ่ายด้วยกัน
อันนี้ก่อนนะฮะนี่เลยครับ อันนี้ดีกว่าครับ อะไรกล้องจะมีปัญหาครับ
มาขอ
ร่วมกันครับ กดไม่ลงเลย
ผมอ่านตามไม่ได้นะ ผมไม่ได้โทรไปที่ผม
ตรงนี้นะฮะ ยิ้มเกินอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวนะครับ
กล้องกล้องกลางดีกว่า
กล้องมืออาชีพดีกว่า
หนึ่งสองสาม ครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
แน่นอนที่สุดครับวันนี้ขอบคุณครับ
ถ่ายเสย